สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคก็สิพาพี่พาน้องไปเที่ยวอีสานใต้ครับ ซึ่งมื้อนี้ปู่ผาแดงเพิ่นไปที่หลักกิโลเฮียนครับ เพิ่นไปล่ำซองล่ำขออยู่หันครับ เอาพี่น้องก็มาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ปู่ผาแดงเพิ่นสิให้ตัวใดเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับพี่น้องครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากทีมงานอีสานใต้ครับ ออนซอนถิ่นอีสานอ้ายพองๆครับ เอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับ ไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ปู่ผาแดงเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับ ตามส พาโชคมาครับ
มาขอโชคอยู่ที่หลักกิโลผีสิงนะครับ ผมมาวันนี้นะครับ มาวันนี้นะครับ เห็นสิ่งที่แปลกขึ้นมานะครับ ผมนะครับ เป็นจอมปลวกขึ้นมาเลยนะครับ ผม เป็นจอมปลวกขึ้นมาเด้อนะครับพี่ทุกท่าน นะครับ เป็นจอมปลวกขึ้นอยู่ที่ศาลนะครับ อยู่ที่ศาลนะครับ อยู่ที่ศาล ตาเซนะครับ ผมนี่ครับ นะครับ มีจอมปลวกขึ้นมานะครับ ผม นะครับ มีจอมปลวกขึ้นมานะครับ อยู่ที่ ศาลหลักกิโลผีสิงนะครับ ผมเห็นไหมครับทุกท่าน นะครับ มีจอมปลวกขึ้นมานะครับ ขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับจอมปลวก นะครับ นะครับ ผมตอนนี้นะครับ ปู่กำลังนั่งทำสื่ออยู่นะครับผม
บารมีที่ทำทั้งในอดีตชาติต่างๆก็ดีปัจจุบันต่างๆก็ดีอนาคตต่างๆก็ดีขอให้เกิดบุญญาบารมีนะแก่ข้าพเจ้าอาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
กูชอบไหนตัวนี้
นะ ใช่ป่ะ
เดี๋ยวรอติดตามรอติดตาม
รอติดตามก่อนเนาะ
งวดก่อนอะไรให้
ครับ
ไปบอกเขาก็ว่าเราพูดเล่นเราว่า171%ก็ว่าเราพูดเล่นอีกเอ้าให้จริงว่าพูดเล่นเราพูดเล่นเราพูดจริง
171
งวดเมื่อกี้ก็มีคนถูกเยอะอยู่295 592ก็ได้กันอยู่ ไม่นึกว่าจะมาถึงวันนี้เนาะ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเข็มทิศบอกว่าปู่ว่ามาเอาไอ้นั่นขึ้นก่อนก็เลยรีบมาเลย เอาว่าวให้เพื่อนนะมาเที่ยวก่อนไม่ได้ขึ้น
อ๋อนี่ปูจะไปขึ้นว่าวเหรอ
ว่าวครับ ถวายให้เพื่อนก่อน ถวายขอเนาะเอาง่ายๆเนาะไม่อะไรมากหรอก
ครับ
ถ้าเพื่อนให้มันก็สบายแล้วเนาะเราก็หาไปสร้างเนาะ
ครับผม
ครับ
หาไปสร้างไม่ใช่ว่าเรา อะไรซื้อนี่แหละสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
สนับสนุนนะปูนะ
ครับสนับสนุนเลขท้ายเลขหน้าเลขหลังมันถูกหลายรางวัลแล้วแต่คนจะได้เนาะ
เกี่ยวมือนี้แหละ เกี่ยวมือนี้แหละ อารถอยู่ รถยังไปเกี่ยวบ้านพี่น้อง
ลำนะครับผมนะครับ นะครับผมนะครับส่วนมากปูนะครับจะลำพิธีขอโชคนะครับ แบบนี้ตลอดนะครับผม นะครับ ผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ เพราะว่าปู่ผาแดงนะครับ ไปขอที่ไหนก็จะลำแบบนี้นะครับผม ครับผมก็จะลำขอโชคนะครับ ตลอดนะครับผม
เดี๋ยวเขียนมาค่อยถ่ายทีเดียว
ครับผม นะครับผมรอรุ้นนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับ โอ้
791
791นะครับผม นะครับ791นะครับ ตัวแรก
791 กับ52นะคะ
791 791 52อ่ะนะครับผมรอ
ภาพไปไม่ได้เดี๋ยว
ตัวที่สามนะครับ
82ครับ
82นะคะ
63
อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ นะครับผมปู
อีกรอบหนึ่ง
นะครับยังไม่มั่นใจนะครับ ผมรอยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับผม นะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ผมนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ผม
ปู่ก็ให้
นะครับ ปูเขียนมาแล้วนะครับ ผมนะครับ นะครับ
52 72 กับ 79นะคะ
7 791
รอดูนะคะ
982 52 82 63 79นะครับที่ปู่เขียนไว้นะครับรอบแรกนะครับ มี791 982 52 82 63แล้วก็79นะครับ นะครับผม นะครับรอดูนะครับรอบนี้นะครับผม นะครับผม อย่างเนาะภาษาอย่างเนาะเนี่ยเนาะ
โอ้ต้องอ่านแล้วเนี่ย
ฮะ ภาษาอย่างเนาะ ภาษาขอมบ่
แค่นี้แหละ
72นะครับผมแค่นี้ใช่ไหมครับ วงนะครับปูครับวงกลมให้นะครับปูครับมั่นใจตัวไหนครับวงกลมให้นะครับ
ยังไม่ได้วงกลมเลย
ยังไม่วงกลมเนาะ
ครับผมตัวนี้4
นะครับ
ตัวเนี่ยนะ
อ๋อตามนี้เนาะ
อันนี้ก็เสียงเลขหน้าเลขหลังเอาตัวนี้ถ้าดึงออกมาก็คือ91เนาะดึงออกให้เนาะเนี่ยมี82 91 79ไปแล้วแค่นี้
ครับผม นะครับผม นี่ก็เป็นการนะครับลำ
ตัว
ขอโชคอยู่ที่หลักกิโลนะครับของปู่ผาแดงนะครับ
เด่นสอง
ที่มันอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้
อยู่ในนี้ด้วยบอกปูว่าอยู่ในนี้ด้วย
นะครับ นะครับปู่ว่านะครับอยู่ในหลักกิโลนะครับผม
วันนี้ว่าปูว่าอยู่ในหลักกิโลด้วยนะครับคุณผู้ชม
ก็ นะครับผม172นะครับเพิ่มเติมมานะครับ
มี172
นะครับแคปได้แคปนะครับผมจดรีบจดเลยนะครับผม
แคปหน้าจอไว้
นะครับรีบจดรีบแคปเลยนะครับ
แคปหน้าจอแล้วเขียนไว้
791 982 52
เขียนไว้
82 63 79แล้วก็91นะครับเด่น2นะครับ
แป๊บนึง
สุดท้ายอีกตัวนึงก็คือ
ขึ้นมาได้ไหม
172นะครับ
ถือขึ้นมาถือขึ้นมาได้ไหม
ครับผม
เอามาถือได้ไหม ถือให้เราหน่อยถือเลยฮะ สองสองแล้ว
มาดูปูนะครับผม
ปูจะซื้อ
ปูดึงแล้ว791ลงทุนมาแล้วนะครับผม สนับสนุนนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งนะครับ
ปูดึงแล้วนะปูผาแดงซื้อเลขนะครับคุณผู้ชม
โอ้ จงไว้ให้เด้อปูเด้อ
เก้าหนึ่ง
นะครับ
เหลืออีก2 ใบ รวมสลับกันวันนี้ก็เอา
ครับ 791นะครับ ดึงไป
ปู่ซื้อตัวไหนมั่งครับ
นะครับ
อันนี้91
91นะครับผม
เอา 52
ปู่เน้นไปที่ 91
นะครับ
52 52 5ใบ
นะครับปูดึง 91นะครับ ปูดึง91
52 52
นะครับ ปูดึง91นะครับ
มีอีกใบไหม52
มีแต่25
นี่
นี่52นี่เหลือตัว
นี่ครับ 52
ไปเอามาใบหนึ่งมันครบเป็น
ใบหนึ่งบ่
ใบเดียว เอามาลดใส่มาลดสองใบกันดิ
เอาใบหนึ่งเอาใบหนึ่ง เอาสองใบก็สอง
เอารวมกันเด้อ
ปูดึง91กับ52นะครับ ปูดึง91กับ52
เจ็ดเนาะ เอาหมดเจ็ด
ไม่พลาดหรอก ถูกงวดที่แล้วงวดนี้ถูกอีก
ชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ791 982 5283 63 79 91นะครับเด่น2 1 7 2 นะครับ
ดูดีครับอาจารย์ให้แล้วครับ
อาจารย์ให้แล้วอ๋อ
ครับ
โอ้โห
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 เด่นเด่น เด่นทันมาทันเด่นเด่นมาก
อ้าว
อาจารย์ให้แล้วอาจารย์ให้แล้วชอบตัวไหนอาจารย์ให้เนี่ย ชอบตัวไหนครับเนี่ย
ถามอาจารย์ครับ อาจารย์ว่า 52 91
อืม
ตัวเองชอบตัวไหนครับ
ชอบตัวไหน
ผมชอบอาจารย์พูดยังไงอย่างนั้นนะ
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมของ
อาจารย์ว่า
ครับแนวทางนะครับ ผมก็ฝากเป็นแนวทางนะครับ ผมนะครับ อาจารย์ก็ฝากเป็นแนวทางให้นะครับ
รูปรออยู่แล้ว
อาจารย์ก็ฝากเป็นแนวทางให้นะครับ ผมนะครับวันนี้ได้791 982 52 82นะครับ6379แล้วก็172นะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของปู่ผาแดงครับที่หลักกิโลเฮียนครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ให้รวยๆเฮงๆครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ